มดแมงมุม
ไหน ไหนมดไหนแมงมุม
มาตกแมงมุม
เอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะอะไรก็ไม่รู้ ไหนลูก
อืม
มันไปแล้วมันอยู่ใน
อ่ะ มาเปิดดูสิ มันคืออะไรนะ คืออะไรเนาะ
ขออ่านได้ไหม
มันคืออะไรนะ
ละล งเหรอ
ทีเนี้ยพ่อต้องไปหยิบ กรรไกรก่อน รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
สองตา
หนักเจ็บมือ
ยกขึ้นมาเลย
มันเจ็บมือ
ให้พ่อช่วยเหรอ
เทได้ไหมล่ะ
เทไม่ได้เพราะว่ามันจะทำไม
แต่
มันสิแตกเด้อ
ขอส่องดูได้ไหม
อืม
ฮึบ
มันคืออะไร
เดี๋ยวพ่อช่วยตัก
อ้าว
มันคืออะไร
เจ็บ
พี่โดนอะไรมาลูกดูสิ
ฮะ
โดนอะไรมา จำเป็นไปไหนมา
ของเล่นขาดแน่
เรียนพิเศษ
เรียนพิเศษน้องเชอไปไหนมา
ๆน้องแจ๊คิดว่าของเล่นขาด
วันนี้วันเสาร์ของเล่นค่ะจะบอกว่าของเล่นได้ไหม
อ๋อของแชมมันเขียนว่าเตา
เตาอ๋อรู้เรื่องด้วยด้วย
เดี๋ยวก่อนต้องมีเตาสามอันไม่ใช่เหรอพ่อทำไมมีเตาสองอัน
อ่ะพ่อแกะให้นะ นี่พ่อแกะให้
อยากเต้าของเล่นเมื่อไหร่ของเล่นขาดน้องจะจะมา
ไข่น้องเธอยังไม่มาเลยจ้า
จะมานานจัง
ซื้อมาทำไมอ่ะ
อ้าวก็ตัวเองบอกอยากได้
มีแล้ว แต่ว่าเอาแค่อันนี้
อยากตา
มันไม่ครบชุดไงนี่อ๋ออันนี้มีแล้วโอเคโอเค
น้องจะอยากตา น้องจะอยากตาหรอก
เธออยากเธออยากอยาก
เดี๋ยวพ่อลองแกะอันอื่น เล่นได้เลยลูกจับไปเล่นได้เลยแบ่งกัน
อย่าเพิ่งเชื่อมอยากแยกให้ มาโปรดมามีด้วยเผื่อถ้า
อ๋อ ฮะ
ถ้ามีพอ
มีมาแค่สองชุดเองแบ่งกันเล่นก่อนได้ไหม
ได้
โอเค แบ่งกันเล่นก่อนนะเพราะว่าพ่อสั่งมาสองชุดเอง เออพ่อกลัว
งั้นห้ามเล่นตอนที่เพื่อนมา
เล่นได้เล่นได้เลยแบ่งกันไงลูก
ไม่ตา
ทำไมอ่ะ แบ่งกันไง
ไม่ค่ะ
ก็น้องแชมเล่นเสร็จแล้วก็ให้มาปลดเล่นต่อมาปลดเล่นเสร็จแล้วก็ให้มามีเล่นต่อ
แต่อันนี้ซื้อจากร้านยี่สิบเชมอยากได้แค่ที่อัน
นี่
อันนี้คือตำตำ
นี้
โชว์
ตำ
แล้วแล้วแม่จะให้เอาไปทิ้งอ่ะ
ก่อน ตำป๊อกป๊อกป๊อกไม่ทิ้งเก็บไปเล่นเลย พี่ไม้ขอความช่วยเหลือหน่อย
นี่มาที่ว่าแจ็คที่มันแบบนี้แล้วมันแกว่ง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 
กินอะไรอ่ะ
แกว่งแกว่ง
แกว่งอ่ะ
ใส่มั่วหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่
แกว่ง
ไม่ใช่
มันหมดแล้ว เอามาวาง
ไก่ย่างก็ไม่มี
นี่อาหารเอาอะไรอ่ะดู
แป๊บตึง
อ่าตึง
อ้าวหม้อ อุ้ยแชมเปญแกะนี้พ่อหน่อยหรือเชอก็ได้นี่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 
ฝา
แกะออกอ่ะแชมเอานี้ออกมาโอเคเทออกมา
อุ้ย
อ่ะพี่ไม้ช่วยหน่อย อ่ะอึ๊บมันเยอะมากเลย
อ๋อเดี๋ยวเล่นเชอจะเล่นใส่สบู่
มันมีหลายอันเลย ฮะ
เชอเอาไปเล่นใส่สบู่
เขาไม่ได้มาทำกับข้าวหรือว่าทำขนมสมมุติเหรอ
แต่เชอชอบเอามาเล่นแล้วใส่สบู่ได้ใช่ไหมใช่ไหม
น้องเชอครับมีคำถามพี่ไมค์ถามว่าไก่ย่างห้าดาวหมดน้องเชอกินอะไรแทนครับ
อยากกิน
แต่อยากกินน่ะ
กินอะไรลูก
แต่ย่างห้าดาว
ไก่ย่างห้าดาวหมดจ้าเอาแบ่งกัน
อยากกิน อยากกินไก่ย่างห้าดาว
ไก่ย่างห้าดาวหมด
เจออย่าเอามาวางของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อดูในแอปให้แล้วกัน
แล้วก็
รอแป๊บนึงแกะของเล่นก่อน
ตำไทย
ตำไทยยังไม่เปิดจ้า
ตำปาปาย่า
ปาปาย่าเปิดเย็นจ้า
อ่า
อ้าวมีเตาแบบจุดไฟด้วยนะ
ที่ตำ ก็ใช่พ่อมันต้องใช้
อ่ะเดี๋ยวแชมแชมแบ่ง
จุดไฟจริงได้ไหมอ่ะ
แชมแบ่งกับน้อง
ไม่ใช่อยากกิน
มีฝา
น้องเชออย่า
ได้เล่นได้เอาฝาออก
ออก
เชอฝาตรงพี่ไม้
ไม่ใช่แปลก
เชอฝาตรงพี่ไม้ อ่ะ ป๊อกป๊อก
เขาเป็นตั้นดีกัน
ถ้าเกิดถ้าเกิดโอเคแล้วเดี๋ยวพ่อซื้อมาเพิ่มให้เพราะพ่อกลัวร้านค้าเขาหลอกเราพ่อก็เลยสั่งมาเหมือนรอบก่อนใช่ไหมสั่งมาเป็นชุดแต่ให้เรามาแค่ชิ้นเดียวเอง
ไม่อันนี้แต่น้องเชอห้าไปได้ใส่สบู่ใส่สีน้ำ
ก็ของน้องเชอไม่เป็นไรก็แบ่งกันคนละชุดนี่
แต่
อ่ะ
เดี๋ยว
มันนี้มามันนี้จะเล่นยาก
เล่นได้แบ่งกันสิลูกเป็นเพื่อนกันก็ต้องแบ่งกัน ใช่ไหม
แล้วห้าหมอนตัดใช่ไหม
อันสุดท้าย อ้อ
อย่าเพิ่งตามเธออย่าเพิ่งตามเดี๋ยวมันก็แตกหรอกเหมือนที่เหมือนที่ตามอันนี้แล้วอันนี้หักเลย
เล่นได้เลยลูก เล่นได้เลยแต่เดี๋ยวซื้อใหม่ แต่ว่าเล่นแบบอะไรนะทนุถนอมหน่อย
อ๋อ
เอาเธอออกให้พ่อหน่อย
ระวังมันแตกนะเชอ
อ๋อ
อ้าวแบ่งครับอันไหนเป็นของใครครับ อันไหนของแชม แบ่งให้เท่าๆกันนะครับ
อ้าวพ่อช่วยเอาออก
อันไหนของเชอครับ
อันนี้ของพี่อันนี้ของเธอ
น้องเชอจะตำป๊อกๆนะครับ
เชอ
ปัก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 
วันนี้เย็นทำปาปายากันไหมล่ะ
เชอยา
ปักปัก
ปาปายาป๊อกๆกันไหมล่ะเนี่ยหวงของ
อ้อเหลืออีก
<laughs> คนพี่หวงของไม่เป็นไรเล่นได้เลยลูก
พ่อขอน้องเชอหายอันนี้
อ้าวพี่ไม้ยังอยู่กับพี่ไม้พี่ไม้ยังแกะไม่หมด คอยดูนะคนที่เล่นคนแรกนี่
ใช่
พี่ไม้เล่นคนแรกแน่ๆอ่า
เจอค่ะ
เอาออกมา เอานี้มาทิ้งอันนี้มาทิ้ง แล้วก็ไปเล่นยังไง เล่นยังไงลูก
เชออยากทำจริงๆเจียวไข่ในนี้
เอาจริงๆเลยมันเป็นเครื่องปั้นดินเผามันทำได้จริงๆเลย
แต่น้องเชื่ออยากเอาน้ำมัน
ได้ น้องเชออยากเล่นสลามอยากเล่นดินน้ำมันได้แต่เล่นแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยโอเคไหมชนหมัดกัน สัญญาอุ๊ยนาฬิกาสวย
พ่อ
ใครซื้อให้เนาะ
เสมอมัน
ซื้อมานานแล้ว
เดี๋ยวน้องจะเอียงอะไรหรือเปล่า
เอามาปิดก่อนเร็วอ้าว
มันแค่นี้อ่ะ
มีอันนี้อันหนึ่งลูก ไหนแบ่งชุดให้พ่อก่อนก็คือชุดหนึ่งอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมันได้อะไรบ้างลูก ร้อยห้าสิบบาทมันได้อะไรบ้าง
หลายอย่างเลย
หลายอย่างเลย
พ่อมาอยากถูก
โอเคของของน้องเชอ
ก็จะมีหม้อ มีอะไรไม่มีเตาทำขนมร้านนี้อะไรลูกทอดน้ำมันเหรอ แล้วก็ครกก๊อกก๊อก
อันนี้คือที่ใส่กิน
อืมซื้อมาสองชุด เดี๋ยวซื้อให้เพื่อนต่อ อันนี้ลองสั่งมาดูว่ามันโอเคหรือเปล่า
จะทำกินจริงๆเลย
เอาจริงๆเลยทำจริงๆเลยสิ
เดี๋ยวเอาวันนี้เลย
วันนี้เลย เดี๋ยวพ่อไปโรงพยาบาลกลับมากลับมาทำกัน
เมื่อเจ็บแต่น้องเจ๊อยากเอาเป็นน้ำมัน
พ่อพาแม่ไปหาหมอ ได้ ถ้าเกิดพี่แชมป์อยากทำจริงๆก็ทำจริงๆ น้องเชออยากทำดินน้ำมัน น้องเชอก็ทำดินน้ำมันโอเคไหม
น้องเจ๊อยากทำเป็นน้ำมัน
ได้เลยนั่งโป๊แล้วจ้ะ โป๊แล้วโป๊แล้ว
อยาก อยากเอาแต่ว่าจะพ่อไปซื้อวันไหนให้หนูก็ได้
อะไรเหรอ
อยากใช้ที่น้ำมัน
ได้ เป็นวันจันทร์แล้วกันเนาะวันจันทร์บ่ายพ่อทำงานเลิกเรียนเดี๋ยวพาไป
พี่มาแกะให้หน่อย
เก็บ
bye bye ก่อน bye bye เชอ bye bye หน่อย
จับแปลง
bye bye ไม่เห็นนะ
พี่มาแกะ
bye bye